โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาเข้ามา
เฮ้ย ไอ้หนุ่มคนนี้นี่หว่า
นี่นี่นี่
ครับพี่สวัสดีครับ
ช่วยช่วยผม
พี่สวัสดีพี่สวัสดี
เออเฮ้ยขอบใจเองนะ เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับผมฟลุ๊ค Jungle ทู นะครับ ครับทุกคน แต่วันเนี้ย ผมก็จะพาพี่เขาเนี่ย ไปส่งนะครับ ก็คือวันเนี้ยก็ถึงเวลาแล้วทุกคนก็วันเนี้ยแกก็ดีขึ้นมากเลยนะ จากวันนั้นนะ พอวันนั้นเนี่ยแกนี่แย่มากเลยนะผมก็ ต้องไปหาสมุนไพรนะ เอามาให้แกกินนะก็วันนั้นผมก็ไปเจอสมุนไพรที่ผมตามหาเนี่ยก็ มันยังมีอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันก็เหลืออยู่ไม่มากแล้วนะผมก็ได้ เอากลับมานะแล้วก็เอาไปให้พี่แกพี่กินนะ ตอนนี้พี่แกก็ดีขึ้นแล้วนะทุกคนคือแบบพร้อมแล้วนะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับบ้านแล้วนะ เออก็ระหว่างที่เขาแบบป่วยเนี่ยเขาก็อยู่บ้านผมนะทุกคน ก็อยู่ได้ประมาณสองสามวันแล้วนะ ก็ในวันนี้น่าจะเข้าวันที่สี่นะทุกคน ก็ผมก็จะไปส่งเขา ตอนนี้ผมกับเขาก็ผมกับพี่เขาเนี่ยก็เดินมาได้พักหนึ่งแล้วนะ ก็ผมก็ได้บอกพี่เขาว่าเดี๋ยวผมอ่ะจะเปิดคลิปก่อนนะ แล้วค่อยเดินทางต่อนะ ก็ผมเนี่ยพาพี่เขาเดินมาเนี่ยก็ ก็ใกล้จะถึงที่ พี่ชายของเขาเนี่ยรออยู่นะ ก็ระหว่างที่พวกผมเดินมากันสองคนเนี่ย ผมเนี่ยได้ยิน เสียงเหมือนคนตัดไม้นะทุกคน เสียงดังมากเลยนะแต่ว่า ไม่รู้นะว่า เป็นชาวบ้านหรือว่าใครนะทุกคน แต่ผมก็ไม่ได้ทักนะผมก็เดินผ่านไปปกติเลยนะครับ ครับทุกคนในวันเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็ไปรอดูนะครับว่าผมเนี่ย จะไปส่งพี่แกเนี่ยอืมจะไปเจออะไรหรือเปล่านะทุกคนก็วันนี้จะไปส่งแบบปลอดภัยหรือเปล่านะก็ไปรอดูด้วยนะครับทุกคนครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ นะทุกคน
อีกไกลไหมเหรอ
อีกไม่ไกลแล้วพี่ ก็
จำไม่ได้ด้วยดิ
อะไรนะ
ปากก็จำไม่ค่อยได้ด้วย
อ๋อ พี่ก็ น่าจะจำไม่ได้หรอกเพราะว่า พี่ไม่ใช่คนพื้นที่ด้วย อ๋อตอนนี้พี่เป็นไงบ้างอาการพี่
ก็เริ่มมีแรงขึ้นแล้ว แต่ดีกว่าเดิมแล้วกัน
อ๋อรู้สึก รู้สึกดีใจไหมเนี่ยได้ ได้กลับบ้านแล้ววันนี้
ก็ ถามว่ารู้สึกดีไหมเหรอมันก็ดีนะเดี๋ยวกลับไปเจอพี่ชายบ้างอะไรบ้าง
คิดถึงลูกเมียเปล่า
คิดถึงที่เนี่ยอันดับแรกเลย
อันดับแรกเลย ก็เสื้อผ้าเขาเนี่ยผมก็ได้เปลี่ยนให้เขาแล้วนะครับทุกคน ระหว่างที่เขาแบบ รักษาตัวนี่เขาก็อยู่บ้านผม ตลอดเลยนะทุกคนก็ผมก็ดูเขาตลอดเลยนะ ก็ผมก็ไม่มีเวลาออกไป ข้างนอกเลยนะ
ไอ้นุ่ม
ว่าไงลุง
เราเองคิดว่าวันนี้เราจะเจอไอ้คนชื่อผาไหมเหรอไม่อยากเจอมันเลยนะเนี่ย
อ๋อ ลุงเสี่ยวพี่เสี่ยวเจอคนชื่อผาอีกแล้วอ่ะ
อะไรนะ
พี่เสี่ยวเจอคนชื่อผาเหรอ
ไม่ไม่กูพูดถึงว่าวันนี้กูไม่อยากเจอมันเลยนะ
เออไม่เจอหรอกเชื่อผมดิ
แต่ดีแต่มันไม่เจอกันนะ
แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทำไมมันพูดอย่างนี้วะ มันไม่ปลอดภัยเลยนะคำพูดเลย
ก็ ผมก็ไม่ได้เข้าป่ามาหลายวันแล้วไงพี่ผมก็ดูพี่อยู่เนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าป่าเนี่ย ตอนนี้ป่ามัน หลบตัวอยู่ที่ไหนซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
ว่ามันไม่อยู่หรอกอากาศร้อนๆแบบนี้
แต่ว่าอากาศร้อนมากเลยนะทุกคน
ไปทางนี้เลยใช่ไหม
ใช่พี่ ผมว่านะ
วันนั้นถ้ากูจำไม่ผิดเหมือนเรามาแอบกันตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วครับ
เออกูจำได้เพราะกูเห็นมันโวยวายอยู่ตรงนั้น
ก็เป็นบริเวณนี้เลยนะที่ผมได้ใช้ วิชาหายตัวช่วยพี่เขาไว้วันนั้นนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้ว
วันนั้นกูวิ่งมากูไม่ได้ดูทางเลย
ผมว่าพี่ชายของพี่นี่น่าจะ รออยู่ที่ตรงนั้นแล้วนะ ก็ไม่แน่อาจจะเจอท่านอาจารย์มูเซอร์ผมด้วย
อ๋อใช่ไหม
อะไรนะพี่
อาจารย์ที่สอนมันหายตัวน่ะเหรอ
ใช่ครับ
อืมท่านน่าจะเก่งมากเลยนะ
โอ้ท่านนี้เก่งมากเลย
เหมือนกูได้ยินเสียงคนคุยกันเลยวะ
ผมคิดเหมือนท่านเลยไอ้ผมคิดเหมือนพี่เลยนะ
แต่มันเสียงกระซิบกระซิบกันอ่ะ
ก็ระวังตัวหน่อยนะ อะไรนะครับ
มันถูกแล้วเหรอ
ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
โอ้นี่มันก็เป็นทาง
ใช่ครับ
แล้วไหนเองบอกว่าพี่ข้าจะมารอ เขารอจากไหนอ่ะ
ข้างหน้านี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเจอ
เฮ้ย
โจ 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 โจ
เฮ้ย
โอ้โจโจ
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
เฮ้ย มาดิมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาเข้ามา
เฮ้ย ไอ้หนุ่มคนนี้นี่หว่า
นี่นี่นี่เขาได้ช่วยผม
ครับพี่สวัสดีครับ
อุ้ย
พี่สวัสดีพี่สวัสดี
เออเฮ้ยขอบใจเองมาก เป็นไงบ้าง
สบายดี
โอ้ย
โอ้ผมไปอยู่บ้านเขาต้องหลายวันนะไปกินข้าวบ้านเขาด้วย
โอ้ โอ้ย
โอ้ยเนี่ยเนี่ยผมเนี่ยนะ
ครับผม
จู่ๆคิดว่าจะไม่ได้เจอเองเลย
ผมเหมือนกันผมแค่จะไม่ได้เจอโจเหมือนกันเนี่ย
โอ้ ย คิดถึงเองว่ะ นึกว่าจะโดนพวกมันฆ่าไปซะแล้ว
ผมเกือบโดนเหมือนกันเนี่ยพี่คนนี้มาช่วยผม
โอ้เหรอ
เนี่ยพี่คน
เฮ้ยขอบใจเองมาก
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย
บอก
พี่คนนี้นะมาช่วยผมตอนนี้เนี่ยตรงนี้นะตรงแถวๆนี้เลยว่าจะจำไม่ผิด
โอ้
แล้วพี่รู้จักไหมไอ้ผา
เป็น ดูไอ้หนุ่มคนนี้บอกอยู่
ไอ้นั่นแหละมันจะจับผม
โอ้ย แล้วเองเป็นยังไงบ้างมันทำอะไรเองบ้าง
มันไม่ไม่ได้ทำอะไรผมเลย
ฮะ เฮ้ย ดีแล้วดีแล้ว
ปลอดภัยปลอดภัยผมแค่จะไม่ได้เจอโจเหมือนกันเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยขอบใจเองมากนะ
ขอบคุณนะพี่นะขอบคุณครับ
เฮ้ย
ผม
แล้วไปเองไม่อยู่กับเขาเนี่ยกี่วันเนี่ย
น่าจะประมาณเกือบสี่วันน่ะสามวันประมาณสามวันกว่าๆเขาช่วยกินข้าวกินยาด้วย
อืม อืม โอ้ย จู่ๆก็เพิ่งมารอเอง ไม่นึกว่าจะได้เจอเองเลย
แต่แต่พี่เขาบอกว่าโจโจจะมาวันนี้ไงผมเขาก็เลยพาผมมา
เฮ้ย อืม โอ้ย โอ้ยต้องขอบคุณเองมากนะ
ครับ
ถ้าไม่มีพี่เขาเนี่ยผมก็ไม่รอดหรอกผมบอกเลย
ข้าว่า ข้าต้องให้ของดีกับเองแล้ว แต่ก็ ของเนี่ยไม่มากมายหรอกนะ เองรับหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับพี่
เอาดีพี่ไม่เอาเหรอ
เออ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เฮ
ผมอันนี้ผม้เต็มใจช่วยครับผมเต็มใจช่วย
ย
ขอบคุณพี่มากเลย
อืม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวลมนะเขาจะหาของกินพวกสัตว์ป่ามาให้เองแล้วกัน
เออได้เดี๋ยวผมไปกับพี่
อ๋อ
เออ
เขาเหมือนกัน
ครับอ๋อขอบคุณครับ
เออขอบใจเองมาก โอ้ยไม่นึกเลยข้าจะได้เจอน้องชายอีกครั้ง เฮ้ย
โอ้ ก็ ผมก็คิดว่าจะไม่รอดเหมือนกันแล้วอะพี่
เออ
ผมไปเจอช็อตที่มันกำลังจะสังหารเลยอะ
โอ้
ดีนะยังทัน
ก็เกือบไม่รอดดีพี่เขาวิ่งเข้ามาทีไหม
ใช่ใช่
โอ้ย เอ็งเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
เออพี่ผมจะเล่าให้ฟังอ่าผมขออวยพี่เขาหน่อยนะ
เฮ้ย ว่าไง อืม
คือ ไอ้ผามันตามพวกผมใช่ไหมผมอะไปแอบแล้วพี่เขาทำอะไรไม่รู้มันไม่เห็นพวกผมเลย
อืม อืม
ผมนั่งอยู่นะทั้งที่มันอยู่ข้างหน้านี่เองมันก็ไม่เห็นพวกผมอ่ะไม่รู้เขาใช้อะไรของเขา
อืม เอ็งนี่ น่าจะมีอาจารย์ดีนะ เฮ้ย
อาจารย์เขาชื่อเลยนะหมูอะไรสักอย่างอ่ะ
ชื่อ
อาจารย์มูเซอร์ครับ
อ๋อเนี่ยหมูเสือพี่เขาเล่าให้ผมฟังอยู่
อืม เฮ้ยขอบคุณท่านมากเลย
เออ
ที่มีลูกศิษย์ดีๆ คอยช่วยน้องชายข้า เฮ้ย
ท่านอาจารย์ผมนี่ก็ช่วยเหลือทุกคนนะที่แบบ
อืม อืม
เดือดร้อนในป่านะ
อืม
ผมก็ช่วยเหลือทุกคนเลย
ขอบคุณท่านอาจารย์เองด้วยนะ
ครับ
แล้วก็เองด้วย
ขอบขอบคุณนะพี่นะขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวข้าหาของป่าสัตว์ป่าเนี่ยยิงได้เดี๋ยวเอามาให้เองกับท่านอาจารย์กินดีกว่า ขอบใจเองมาก
ไปแล้วพี่ผมกลับไปหาลูกเมีย
อ่า
เออลูกเมียเองก็คิดถึงเองแย่แล้ว
เออผมก็คิดถึงเหมือนกันเนี่ย
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เออ
ไปไปก่อน
พี่
เออ
นะพี่นะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับไปพี่ไปเราเดินทางกันดีกว่า
ครับไว้เจอกันใหม่ครับพี่
เออ
ก็ระวังตัวด้วยนะพี่เดินทางกลับอ่ะ
เออ โชคดีมาก
ครับ
พี่ เอ็งอะระวังตัวด้วยนะ
ข้ากลับแล้ว
ครับครับครับเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วพี่
ไปน้องชาย
ไปกันพี่
เดินทางปลอดภัยครับ
เออ
อย่าอย่าไปพาท้ายสาไอ้พาอีกนะพี่
ครับผม
ครับ
โอเคครับพี่ ครับผม
เฮ้ยโจคิดถึงเองเหลือเกิน
เออผมก็คิดถึงเหมือนกันพี่
เฮ้ย ผมจะไปหาลูกเมียเอง ลูกเองไม่คิดถึงเองเนี่ย สบายดี วันนี้แหละข้าบอกเมียเองว่าจะมารับเองเนี่ย เมียเองคง ดีใจแน่ๆ
ก็ตอนนี้นะครับทุกคน ครับ ระวังไอ้ผ้าด้วยนะพี่ ครับผม พี่เขาเดินทางไปไกลแล้วนะ ก็ วันนี้ผมก็ได้มา ส่ง พี่เขาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็พี่เขาเนี่ยก็ ถึงมือพี่ชายเขาแล้วนะ ก็เขาก็ ปลอดภัยดีนะครับเขาก็กลับบ้านไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็ <coughs> พี่ชายของเขาเนี่ย เขาก็เคยบอกกับผมนะ ว่าถ้าผมแบบ ช่วยน้องชายแกได้เนี่ย เดี๋ยวแกเนี่ยก็จะ มีรางวัลให้กับผมนะ แต่ผมบอกว่า ไม่เป็นไรนะครับก็คือ ผมก็ เต็มใจช่วยนะครับก็ผมก็เต็มใจช่วยหานะ แต่ผมไม่ ได้อยากได้ของของเขานะ โอเคทุกคน วันนี้ภารกิจผมก็สำเร็จแล้วนะครับ พี่เขาเนี่ยก็พักบ้านผมเนี่ยเป็นเวลาสามวันเลยนะ โอ้ผมก็ไม่ได้ไปออกไปถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยนะครับผมก็ต้องดูแล พี่เขาเนี่ยอย่างเดียวเลยนะทุกคน <coughs> ก็ ท่านอาจารย์มูเซอร์นะเดี๋ยวผมก็จะไปหาท่าน เดี๋ยวผมค่อยไปหาท่านก็ ระหว่างที่ผมเดินทางไปหาท่านอาจารย์นะผมก็ต้อง ไปเจออะไรหลายๆอย่างนะ พอผมก็ได้ช่วยเหลือคนด้วยนะ ก็ ผมก็นี่นะ อยากจะไปหาท่านอาจารย์มากเลยนะทุกคน แต่วันนี้ผมก็คิดว่าผมเนี่ยจะเจอกับท่านอาจารย์นะ เพราะว่าจุดที่พี่เขารอเนี่ยเป็นจุดที่ ท่านอาจารย์มูเซอร์อยู่นะทุกคน แต่ว่า ผมไม่เจอกับท่านอาจารย์มูเซอร์นะ เหมือนว่าวันนี้ท่านอาจารย์จะ ไม่มานะ แกก็น่าจะ บำเพ็ญบุญนะ แล้วก็ สอน สอนวิชาให้กับลูกศิษย์แกนะ ขอเดี๋ยวผมเนี่ยถ้าว่างๆผมก็จะไปหาท่านอาจารย์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับทุกคน ไอ้ผาเนี่ย กับพวกไอ้ยักษ์เนี่ย เหมือนมันจะ หายไปแล้วนะ แต่ผมคาดการไว้นะ ว่าพวกมันเนี่ย น่าจะ หลบตัวซ่อนตัวอยู่ใน ป่าอยู่นะ เพราะว่าไอ้ผาเนี่ย เหลี่ยมมันเยอะนะครับทุกคน มันมีเหลี่ยมของมันนะมันอาจจะ ซ่อนตัวอยู่ใน ป่าอยู่ก็ได้นะ ผมว่ามันอาจจะรวบรวม ลูกน้องนะ อาจจะเป็นแบบนั้นนะทุกคน ก็มันอาจจะรอให้เยอะแล้วก็พวกมันก็ค่อยออกมานะ อันนี้ความคิดผมนะ เพราะช่วงนี้ผมก็ไม่เจอกับมันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินลงมาได้ พักหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้พี่เขาก็น่าจะ เดินทางไปได้ไกลแล้วนะ ก็ผมว่าน่าจะ ข้ามเขาไปแล้วนะทุกคน ก็ผมก็เดิน ออกมาจากพี่เขาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ เดินแยกมาจากพี่เขานะทุกคน ผมก็จะเดินทางกลับบ้านต่อเลยนะครับ โอ้ครับทุกคน เดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะขอปิดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนแต่คลิปเนี้ยผมขอปิดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับทุกคน สวัสดีครับ